ในโลกของนินจาผู้ที่ฝา่าฝืนกฎเกณฑ์จะถูกมองว่าสกประปกแต่คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนเลวร้ายยิ่งกว่าสิ่งสกปรกซะอีกออมุยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น Iron Man. <c oughs> ไอรอนแมนอย่างนี้ไ <c oughs> อรอนแมนกูแก่ขนาดนี้กูคเคยดูที่ไหนแล้วเรื่องนี้นีตงเจอคาถา ถึงว่าไอ้กูเป็นอารุตโตโตมึงเล่นไว้ผ่านฟ้าหน้าดำอะไรก็ได้แกต้องเจอฉันคาถากระจกมื่นบุบผาเดี๋ยวนะทำไมกูขยับอยู่คนเดียวเลยวันนี้อาทิตย์นี้สี่ทุ่มตรงเตรียมท่องโลกนิมจา อย่างนั้นแล้วก็ต้องเจอคาถาพันภาษาซาซึเกะนารุโตะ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 เฮ้ยเรียกชื่อกันอยู่แล้วหนักมึงจำชื่อกันไม่ได้ไงเล่นจะกู้กันฮะเดี๋ยวถ้าไม่สู้กันกูจับเป็นหัวแม่งทั้งคู่เลย